ด้วยความที่บ้านนี้แอร์เนี่ยไม่รู้กี่สิบเครื่อง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคำนึงถึงเรื่องของการประหยัดไฟแล้ว
อ่า
เพราะว่าถ้าแอร์ Gen หนึ่งเนี่ยใช้ เอ ซี ล้วนก็คือใช้ไฟบ้าน
อ่า
กินไฟกระชากไฟ พอมา แอร์ Gen สอง ที่ใช้กันอยู่เยอะๆ มีความเป็นประหยัดไฟเข้ามาช่วยนั่นก็คือระบบอินเวอร์เตอร์นั่นเองแต่หารู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นไปอีก
เออ
นี่ดู KUKUDCSOLARAIR นี่คือ Air Condition หรือว่าเครื่องปรับอากาศนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีมาสู่ Gen สาม แล้ว เพราะเขาใช้มอเตอร์ ดี ซี แม่เหล็กถาวร
อืม
สังเกตที่คำว่า ดี ซี แอร์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
ดีซี แสงอาทิตย์อ่า
ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าแอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดช่วงแดดดีๆเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเราปรับไปใช้ ดี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอตัวแม่เหล็กถาวรตัวนี้เนี่ยก็จะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ลงสู่โซล่าร์แล้วก็ยิงเข้ามาที่แอร์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าช่วงที่เราใช้แบบนั้นเนี่ยค่าไฟศูนย์บาท
พวกนี้ต้องซื้อแยกมาติดอะไร
No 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 one stop service เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่ผลิตแอร์ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ทุกอย่างในตัวครบจบ